ดูแลกายและใจไปพร้อมกับเราในสารานุกรมสุขภาพ รายการที่จะชวนคุณมาค้นพบทุกเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพและสมดุลชีวิต มาร่วมเรียนรู้รับฟังและพัฒนากายและใจให้แข็งแรง เพื่อชีวิตที่มีคุณภาพและความสุขอย่างยั่งยืน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสารานุกรมสุขภาพอยู่กับจูดี้ปุณรัตน์ชาญชัยเมธาวัฒน์ค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราก็ได้พูดคุยกับคุณหมอสมชายนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง ADHD นะคะสำหรับเด็กไปแล้ว เราก็ได้รู้จักนะคะทำความรู้จักเกี่ยวกับโรคนี้กันไปแล้ว ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะ เราก็ยังอยู่กับคุณหมอสมชายอยู่เหมือนเดิมค่ะ ซึ่งคุณหมอนะคะจะมาพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับการที่ผู้ปกครองนะคะ หรือว่าพ่อแม่จะทำการดูแลหรือว่าอยู่ร่วมกับเด็กที่มีอาการ ADHD อย่างไร และจะช่วยให้เขาเนี่ยดีขึ้นได้อย่างไร ถ้าหากคุณผู้ฟังพร้อมแล้วก็เชิญไปรับฟังกันได้เลยค่ะแล้วแบบนี้คุณพ่อคุณแม่มีวิธีไหนที่จะสามารถช่วยลูกให้ใช้ชีวิต
ครับ
ได้อย่างมีความสุขหรือว่ามีวิธีการรักษาโรคนี้อย่างไรมันสามารถหายขาดได้ไหมคะคุณหมอ
ครับ คือหนึ่งคือเราพอเราสังเกตว่าลูกเราไม่ค่อยเหมือนคือว่าลูกเราแปลกๆคือเราหนึ่งเขาอาจจะเหม่อลอยแต่เขาไม่โง่แต่เขาก็เวลาบอกอะไรเขาก็จำอะไรไม่ค่อยได้แล้วก็ซึมแบบว่าเขาจะเหม่อลอยตลอดเวลาแต่ว่าส่วนมากเนี่ยตอนช่วงอนุบาลเนี่ยจะเห็นได้ชัดในพวกที่เด็กที่
ค่ะ
hyperactivity เพราะฉะนั้นมันอาจจะขัดแย้งกันใช่ไหมเพราะว่าสองอันเนี้ยมันห่างกัน อันหนึ่งคือเด็กอยู่เฉยๆคือเหม่อลอยแล้วก็
ค่ะ อืม
daydreaming สร้างความฝันในกลางวันอะไรพวกเนี้ยก็คือพวก attention deficit พวกไม่มีโฟกัสและเด็กพวกหนึ่งที่ hyperactive คือสองอันนี้มันเป็น สองขั้วแต่มันจริงๆเป็นโรคเดียวกันครับแต่จริงๆเป็นโรคเดียวกันเพราะทีนี้พอในอนุบาลเนี่ยคือเด็กที่จะเห็นได้ก็คือพวกตอนอนุบาลนี้เรียนหนังสือก็อาจจะไม่แคร์เรื่องเกรดเรื่องอะไร
ต่างกันค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ชัดว่าเด็กพวกนี้จะอยู่เฉยๆไม่ได้เขาต้องหาคนมาคุยด้วยอะไรเงี้ยไปเข้าไปแกล้งคนนู้นคนนี้ทำมีปัญหาหรือว่าคนนั่งในห้องเรียนเพราะในอนุบาลอาจจะต้องนั่งสักช่วงหนึ่งเฮ้ยเด็กคนนี้อาจจะสัก10 นาทีเขาก็ลุกขึ้นมาละเขาจะอยู่เฉยไม่ได้หรือว่ามือก็จะ
อยู่นิ่งไม่ได้ค่ะ
อยู่นิ่งไม่ได้ต้องเล่นนู่นเล่นนี่แล้วก็เขียนนู่นเขียนนี่แล้วก็ไม่ฟังครูเนี่ยแต่ว่าอนุบาลอาจจะไม่หนักมากเพราะครูอาจจะไม่แคร์มากหรือว่า
อืม อืม
ในบางโรงเรียนก็อาจจะให้มีเวลาในห้องเรียนน้อยอาจจะไปวิ่งเล่นข้างนอกมากเพราะฉะนั้นอาจจะไม่เห็นได้ชัดแต่ว่าส่วนใหญ่จะเข้าไปถึงเริ่มประถมเนี่ยก็เริ่มจะเห็นแล้วเพราะหนึ่งอาจจะเรียนไม่เก่ง
ค่ะ
แต่ดูๆก็ไม่โง่แต่ว่าทำไมสอบทุกครั้งหรือว่าการบ้านไม่ส่งคุณครูสั่งอะไรมาก็จำไม่ได้แล้วก็มีทิ้งการบ้านเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยแล้วบางทีก็ลืมนู่นลืมนี่แล้วก็อาจจะโดนด่าว่าเป็นคนที่ไม่ระวังหรือว่าซีซัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วอีกพวกหนึ่งก็พวกที่ พวกผู้หญิงส่วนมากจะแบบพวก attention deficit แล้วพวกผู้ชายเนี่ยจะเป็นพวกที่ชอบแกล้งคนอื่นพวกแบบบูลลี่คนอื่นก็มี
ค่ะ อา
แล้วก็อยู่เฉยไม่เป็นแล้วชอบคุยแล้วครูสอนก็คุยกับ ชาวบ้านคุยกับเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอรู้สึกว่าคุณครูก็อาจจะมาที่ คุณครูอาจจะมาคุยกับพ่อแม่เลยว่าลูกคุณแปลกๆส่วนใหญ่เนี่ยคุณครูจะเป็นคนมาบอกพ่อแม่ว่า ลูกของคุณอยู่โรงเรียนมีพฤติกรรมแบบนี้นะ
ค่ะ
นั่งเฉยไม่เป็นแล้วก็รบกวนคุณครูเวลาสอนอะไรอย่างเงี้ย แต่พอพ่อแม่ก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะก็จริงนะ พอเราพาลูกเราไปกินข้าวข้างนอกก็มีปัญหาไปที่บ้านที่คุณปัญหาอะไรอย่างเงี้ยแต่เพราะฉะนั้นในการวินิจฉัยเนี่ยหรือการที่ diagnosis คือเราต้องมีกฎเกณฑ์ที่ว่าเด็กพวกนี้ต้องเป็นสองสถานะพร้อมกัน
อืม 2สถานะ
มันที่ว่าใช่คือทั้งที่บ้านด้วยที่โรงเรียนด้วยถ้าเป็นที่ที่เดียวก็ไม่นับว่าเป็นเด็กเป็นสภาวะนี้คือสมมติว่าเด็กคนนี้ที่โรงเรียนเนี่ยเป็นเด็กที่ทำตัวแบบ
หมายความว่ายังไงคะคุณ
ADHD เลย
ค่ะ
จะเป็นคนที่ขัดขืนอะไรพวกเนี้ยแต่อยู่บ้านเรียบร้อยแล้วก็ฟังทุกอย่างทำได้ทุกอย่างพ่อแม่สั่งอะไรทำเรียบร้อยแล้วก็เรียนเก่งแล้วก็ใช้แม่ทำการบ้านหรือว่าทำอะไรทุกอย่างโอเคอยู่เฉยๆได้อย่างนี้ก็แสดงว่าอาจจะมีปัญหาของโรงเรียนในการสอนหรืออะไรสักอย่างที่โรงเรียนอาจจะมีปัญหาก็ได้หรือเด็กบางคนตรงข้ามที่โรงเรียนเรียบร้อยมากคุณครูสั่งอะไรทำก็โอเคแต่ที่บ้านมั่วไปหมด
อ้อ ค่ะ อา
ยุ่งยากไปหมดอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นในการที่เราจะให้คำวินิจฉัยว่าเด็กคนนี้เป็น ADHD เราต้องมี questionnaire ให้คุณครูกับพ่อแม่ด้วยแล้วก็ให้เขียนว่าเป็นยังไงบ้าง บางคนอาจจะมีที่ปัญหาเฉพาะโรงเรียนหรือว่าบางคนอาจจะมีที่บ้านถ้าอย่างนั้นเราก็จะ observe ไปก่อนว่าเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดเหมือนกันทั้งสองที่พ่อแม่ก็คิดว่าเป็นแบบนี้คุณครูคิดแบบนี้เราก็คิดว่าเด็กคนนี้ก็มีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะเป็น ADHD ครับ
อ๋อ ก็คือถ้าจะประเมินว่าเด็กคนนี้เป็น
ใช่
ADHD ก็คือจะต้องเป็นทั้ง2ที่2 2
ใช่ครับอย่างน้อยสองที่ครับ
อา ค่ะ
ครับ
แล้วอย่างงี้จะมันจะสามารถหายได้ไหมคะ
คือ ก็สมัยก่อนเขาคิดว่าจะหาย
อืม ค่ะ
คิดว่าเด็กพอโตขึ้นเนี่ยมันจะหายแต่จริงๆแล้วมันก็เดี๋ยวนี้ก็จะมีเทอมใหม่เรียกว่า adult ADHD ของผู้ใหญ่ แล้วจริงๆแล้วก็ พอสืบไปนานๆเนี่ยก็รู้สึกว่ามันจะไม่หายแต่ว่า
มันจะลดลง
เราจะไม่ค่อยเห็นเราจะไม่เห็นอาการ
อา
เพราะเด็กพอโตขึ้นไปถึงมัธยมปลายอะไรเงี้ยเด็กก็ตัวใหญ่ขึ้นเขาก็
ค่ะ
ไม่เหมือนสมัยก่อนที่จะโดดเล่นโต ได้เหมือนสมัยก่อนวิ่งไปวิ่งมาโดดไปโดดมาได้เพราะฉะนั้นเด็กคนนี้อาจจะดูไม่ออกว่าเขาเป็น ADHD ถ้าคิดว่าเขาหายแล้วแต่ว่าคุณต้องดูพฤติกรรมของเขาว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ ไม่สามารถที่จะโฟกัสทำอะไรได้เป็นชิ้นเป็นอันได้ขึ้น คือเด็ก ADHD เนี่ยที่บอกตอนแรกว่าสมองด้านหน้าของเขาไม่สามารถที่จะ
ค่ะ
พัฒนาได้ดีมาก เพราะฉะนั้นเขาทำอะไรขึ้นมาเขาไม่สามารถที่จะ analyze หรือว่าวิเคราะห์หรือว่าเขาแก้ปัญหาได้ เพราะฉะนั้นเด็กพวกนี้เขาจะทำอะไรขึ้นมาเขาจะติดแล้วก็จะ ทำอะไรไม่ได้ต่อเขาก็จะทิ้งไปเลยแบบพอเขามีโปรเจกต์อะไรขึ้นมาเนี่ยเขาจะทำได้ปั๊บหนึ่งแล้วพอเจอมีปัญหาหรือว่าเขาไม่มีอารมณ์หรือว่าเขาไม่ชอบแล้วเขาก็ทิ้งเป็นเด็กที่ทำอะไร
อ๋อทำอะไรไม่ต่อเนื่อง
ไม่สำเร็จไม่สำเร็จใช่คุณจะเห็นว่าเป็นผู้ใหญ่ก็มีคนจะสังเกตว่าคนบางคนเอ้ยพอคุยอะไรเขารู้ทุกอย่างเขา
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
know everything เขารู้ทุกอย่างแต่ว่าเขาทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอัน เขาทำเขาไม่สำเร็จเขาเป็นคนล้มเหลวคุณดูว่าไอ้คนแบบนี้นะ
อืม
ดูพูดดีไปหมดเก่งไปหมดแต่ว่าให้เขาทำอะไรมันก็ไม่สำเร็จ คนพวกนี้ก็อาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์สูงที่เป็น
ค่ะ
ADHD แบบผู้ใหญ่ แล้วก็พออีกพวกนึงก็คือพวกอาจจะมีบางคนที่เป็นแบบ อาการแบบสมาธิสั้นก็เหมือนกันพอเรียนหนังสือขึ้นไปเขาก็เรียนไม่เก่งเขาก็ ไม่สามารถที่จะทำการบ้านหรือว่าส่งงานให้ครบได้ก็อาจจะทำให้เขามีการ ท้อแท้หรือว่าทิ้งไปเลยแล้วก็อาจจะเสียผู้เสียคนก็เป็นไปได้ครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะช่วยเด็กพวกนี้ก็คือหนึ่งตอนที่เขาอยู่ชั้นประถมเนี่ยเราสามารถที่จะ หาหมอได้ว่าเด็กพวกนี้อยู่ที่ไหนเขาเป็นอะไรบ้างแล้วก็ พยายามที่จะสอนพ่อแม่ว่าคุณต้อง ฝึกเด็กคนนี้ยังไงคือ ผมเองตอนที่ผมทำ ADHD ผมจะไม่บอกว่าต้องกินยาอะไรเงี้ยคือถ้าพ่อแม่เขาคิดว่าเขาพร้อมจะกินยาเราถึงจะให้กินยา
ค่ะ
แล้วเราก็จะคิดว่าหนึ่งเราต้องบอกว่า ไม่ใช่ความผิดของลูกของคุณ จะ blame เด็กว่าเขาไม่ได้ตั้งใจเขาไม่ต้องการให้เป็นแบบนี้คือมันเป็นสภาวะของสมองของเขาซึ่ง
อืม
เจริญเติบโตช้ากว่าอายุของเขา อาจจะ 2-3 ปีเนี่ย หนึ่งคือเราไม่ blame เด็กว่าเขาตั้งใจ
ค่ะ
แล้วเราก็พยายามเข้าใจ แล้วก็ให้กำลังใจ แล้วก็ อันที่สองคือพ่อแม่ก็ต้อง ทำตัวอย่างให้ดีให้เด็กๆคือว่าสมมติว่าเราคิดว่าเด็กต้องการให้เด็กคนนี้เชื่อฟังในกฎเกณฑ์ทุกอย่างเพราะถ้ากฎเกณฑ์เนี่ยทำกฎเกณฑ์เพื่อว่าให้ป้องกันอุบัติเหตุหรือว่าป้องกันความผิดพลาดแล้วสมมติว่าพ่อแม่ขับรถเราก็ต้องบอกว่า ลูกเห็นไฟแดงไหมเพราะว่าต้องจอดรถนะเห็นไฟแดงต้องจอดรถเราจะพยายามจะไม่ทำอะไรฝ่าฝืนกฎ เพราะว่า
อืม
เราใช้ behavior ของตัวเราเองเนี่ยพฤติกรรมของตัวเองเนี่ยเป็นการที่สอนเด็กคือคำพูดของเราไม่มีพลังมากเหมือนกับว่า พฤติกรรมของตัวเราเองเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามคือจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เราฝึก ADHD เนี่ยเราไม่ได้ฝึกเด็กเราฝึกพ่อแม่เด็ก
อ๋อก็คือพ่อแม่เป็นตัวหลักในการช่วยรักษาเด็กใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะจริงๆแล้วมันเป็นคล้ายๆเหมือนกับ
อืม
group therapy อ่ะคือเราต้องให้พ่อแม่เด็กรู้ว่าเขาต้องทำอะไรซึ่งเด็กจะเป็นคนดูพ่อแม่สมมติถ้าพ่อแม่จะสั่งให้ลูก ไปอาบน้ำอะไรเงี้ยสมัยก่อนเราจะพ่อแม่อาจจะคุยโทรศัพท์อยู่ก็ลูกไปอาบน้ำนะอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวลูกก็ไม่ได้ยินหรือว่าลูกอาจจะลืมไปหรือว่าลูกก็เล่นอย่างอะไรอยู่เงี้ยลูกก็
ค่ะ
พอสมาธิสั้นอยู่แล้วเขาก็ไม่สนใจแล้วเดี๋ยวก็พ่อแม่เดี๋ยวก็อีกสัก15 นาทีก็ออกมาบอกให้ไปอาบน้ำนะลูกก็ไม่อาบน้ำอีกครึ่งชั่วโมงก็ไม่อาบน้ำชั่วโมงก็ไม่อาบน้ำสุดท้ายก็มาตีลูกเนี่ยว่าทำไมไม่อาบน้ำแต่จริงๆแล้วเราควรจะรู้ว่าเขา
ค่ะ อา
สมาธิสั้น
ค่ะ
เราควรจะวางทุกอย่างลงมา แล้วก็มาคุยมันมองหน้าเด็กมามองตาเด็กว่าลูกไปอาบน้ำแล้วก็ต้องการอะไรไหมต้องการผ้าขนหนูไหมต้องการสบู่ไหมต้องการอะไรไหมคือเราต้องเทรนให้เขาไกด์เขาไปอาบน้ำให้เสร็จลูกจะได้รับคำสั่งที่ชัดเจน